จกรรมสดมุนความเพียงพระปิตาเยอสถีลาหวนปุเทื้อใหม่พระทัติโฟรัตับที่048ครั้งที่114วันที่3มีนาคม2 5 1 9บัดน,นี้ครั้งที่114ตรงกับวันที่3มีนาคม2569 ข้าพเจ้าพุทธพรเพื่อนขอเป็นกัปปวาจาสัยาิพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาเจียบูชาแต่องค์พระบรมติเทระเจ้าองคหลวงปู่สมเร็จด้วยหลวงปู่บันเดชหลวงปู่ศิลาตลอดตั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงน้มโมทนาในการสวดสัตยาิของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตน์ตัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรลัยให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ ควรแก่การสวดสะรยาบยุญต่อไปหน่งบรสวทธชุมนุนทวารดาสมันตาจักกะวาเวสุอัตราฆ่าฉันตุเทวตาสัตธมังมุราชสันสุนันตุสักข้ามโมกขังสักเกคามีจารุเปกิริศิคาราตเปกันตาลิเขวิมาณีติเปรัดเถจากคามีตารุวานาหะ นาคาหะเนเคหวะวัตถุไมหิเขติกุูมาเจยันตุเทวาชราถาพาะวิสามียาขะคันทัปนาคาปิทันตาสันติเกยังมุนิวะจนานาสาทโวเมสุลันตุธรรมะสาวนาักาโรยังปัทันตาธรรมะสาวนักาโรยังปัทันตาธาาาาราร,ะนนระธมะส,สาวนักาโรยังปัทันตาสองบทสวดนักประการเศรษฐกถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดสัจจการิยคถานาติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวังเอเตนะสัจจะวชินะสุทิเมหูตุสัพพธานาติเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวังเอเตนะสัจจะวชินะสุทิเมหูตุสัพพธานาติเมสรนังอัญญจักโขโฆเมสรนังวังเอเตนะสัจจะวชินะสุทิเมหูตุสัพพธา สี่โดยส่วนมหาสริโนมหากาลุณนิโกนาโถติอาทิกกัคขะถามหากรุณนนาโถอทัตยสัมภัทปรินาปูเรตวารามีปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจววชินะมังตุสังพุทธทวามหากรุณนนาโถอทตยยสัมภัทปรินาปูเรตวารามีปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจววชินะมังตุสังพุทธทวามหากรุณนนาโถสุขายสัมภัทปรินาปูเรตวารามี ารมีประตูสมโพธิมุตมางอเตน่าสดใสวิเศนะมหิเตยสมเพื่อพระทวาห้าบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวงเอสกังเอตังสัญญมพระเขาวาสกะสเกศ วิหารติกปิแลัตสมิงมหาวันีมหาตาพิ่ขูสังเกตห้สัตถิงกัะจมาเตหิพิ่ขูสเตหิสัพเพเหวารันเตหิทัศหิจารุกาถาเทวิเทวตาเยวุเยนะสันนิปติตาโหติภระกวันตังทัสังนายะพิ่ขูสังเกตจากอาตะโกจตุนางสุทาวาสกายะยกนังเทวนางเอต่าเทวสิอายังโขภระกวาสเกสุวิหารติกปิแลัตสมิงมหาวันีมหาตาพิ่ขูสังเกรไสัตถิ วิจุมตเตหิสิคุสติเหหิสภีเหวารันเตหิทัศหิจารุคาตาทุยเทวตาเยปุเยนะสันิตาติตาหุติพระกันตังทัสนาญาติภิกขุสัำคัญจากแดนโนนอมายปิเยนะพระกัลปเตนุปัสสังกามือยามาปะปะสังกะมิตาวะพระกัลป์โตสันติเกปะเจกขถาภาสุยามติอัตโขตาเทวตาสุยาถาปิ นามาพระวาปุริโสสมัญช so uh, ิตังวาปังภาษาเรยะภาษาลิทังวาปังสมัญเชยะเอวะเมวัสทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวัญตัวปุระตัวปัิจุหันสุอัตตโหวตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทวตากรรมันตังห์ถังสุเอกมันตังทิฏฐาโกเอกาเทวตาพระขวัญตัวสันนิเกย์มะกระทังอภาสร์มหาสมัยปวะนัสมิเทวกายาสมาคตาอาฆาตตามาติมังธรรมะสมายังทิขิเตตาเยวะปราชิตาสังขันติ อาตากุบปาราเทวตาปะกวัตโสันติเจอิมังกคตาภัสสิสัตตะลักษิชาวุฒมาสร้างสุจิตังอัตตานุชุกะมรกังสุเฉยษสารถีวะเนตานิฆะเหตวะอินทริยานิระกันติปัติตาสิอาตากุบปาราเทวตาปะกวัตโสันติเจอิมังกคตาภัสสิเชตวะขีรังจิตวะปะริคังอินทัขีรังอวัจะมะเมชา เตจารันติสุทาวิมาราสุขคุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตขุอปาราเทวตาพระกัโตสันติเกยมังคตังภาสิเยเกจิพุทธังสารคตาเสนเตยเมิสันติอปายญาภูมิปภัยยะมนุสังเทหังเทวกายังปะ้ิดุพูเรสันติติอัตขูพระเขาวาพี่ขุอมันเตสิเย ุยเยนะพิกเวทัสสุโรกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหูติตถาทัดตังทศสานาเาพิขุสัมคัญจะเยปิเตพิกาเวอหิสุอติตามัทธานังระหันเตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะวันตานะเอตาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาหิสุเสยยะถาปิไมยาเอตระหิเยปิเตพิกเวภูวิสันติอตา อนาตค้าตมัฏฐานังรันโตสัมมาสมพุทธาเตสัมติคขวันตานังเอตาปรลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพุทธสันติเสยยะถาวิมย่างอิตาลหิอาจิติสามิพิคเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพิคเวเทวกายานังนามานิเทิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาฐานสาพุกังมานิสัต สีโลกะภัสสิสามีติเอวังพันเตติโขเตพิขุปะกัปันเตปจัตสูสุพราวาเอตัทโทจัตสีโลกะว่าพุทธภาษามิยะถากุมาตัทสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวารีนารุมาหังสันสัมพุนโนโวทาตมัมณสาสุทธาวิปัสสนาโมนาวิราเปโยปจัจสติยะตวาวะเนกาปิโรเวีตตัวปัญญะสัทธาสาวกิสารณะ เทวชนาถพิชโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนาสานัเตสัมปาทารุญาณังอมารุสานะนัสนัอเปเกสตัมัตถคุสหัสังอัฏฐสัตตริมสตังอเปเกสาสานังอมารุสานะมัตสุสอเปเกนตามัตถคุทิสาสภาวุตตาหุงป็นกสัพพังกับพญายวิวัคคตนาวัจจภิมาตัวมันทียะสัตถาสาวกีสารานิลเตเทวกายาพิกันตาเตชินาถพิฆาว เยวุหังกิตติยิสามีขีราเหนุปุพเโสสัตตาสานสาวะยักขารุมากรพิโรธว่าอิทิมันตุสติมันตุวนาวันตุสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุนพิกุลังสมิติงวะนังชาสาสายเมืวันตายยักขานานาตะวานิโนอิทิมันตุสติมันตุวนาวันตุสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุนพิกุลังสมิติงวะนังสาตาคีราติสาสายยขานานาตะวานิโนอิทิมันตุสติมันตุวนาวันตุสัสสิโน โมทัมนาอภิกรรมมพิคุณนางสมิเตมว่านางอิเตเตโสรสังสายักขานานาตะวันิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตสสจซิโนโมทัมนาอภิกรรมมพิคุณนางสมิเตมว่นางเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตะวันิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนับันโตเฮสิโนโมทัมนาอภิกรรมมพิคุณนางสมิเตมว่านางกุมพิโรราชคไยกูเวนปู拉萨นิเวศน์นางเคยโยนางสตัสตสังยัขานางไปยุปาสติกุมพิโรราชโส ข้าอกโกศูปะข้าสัมมิตินว่านางกุลิมันจัติสังราชดัตตะอัถะธภาษาอัตโถปะสาสติคันธภานังอธิปติมหาราชยศิสสิสุอุตตปิระสะภะโบอินทานามาพราอิติมันตุชุติมันตุวันนมันตุวิสิโนโมทามานาอภิกรรมมูพิกุนังสัมมิตินว่านางทักกิณันจัติสังราชวิโระหุภาษาสติกุพันธานังอธิปติมหาราชยศิสสิสุอุตตปิระสะภะโบอินทามนา ทิมันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวสัตสิโนโมทัมนาอภิกขโมภิกุนางสัมิติีมนาปัญฉิมัจัดที่สังราชาวิรูปโคภาษิตินางขานังอธิปติมหาราชยศสีโสอุตตปิดาสะพรโวินทัมนามหาภราอีที่มันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวสัตสิโนโมทัมนาอภิกขโมภิกุนางสัมิติีมนาอุตตรันจัดที่สังราชาวิรูรโโหตะภาษิติ เนี่ขานางอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตภิเดศพะโวอิทธามานามหัพระอิทธิมันตชุติมันโตววันน้มันโตัวสัจิโนโมทามานาอภิกรรมยุ่งุนางสัมิติมว่นังบุรีมาพิกถังทัทธารถุทิกขี่นาฬาวิโรหะโกปัญชีเมนาวิโระโกกุวิโรตระที่สังจัตตารโตเณมหาราชาสมันตาจัตติโรทิสาทันทันละมานาแถงสุว่านิการปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทันสาอาภูวันจานิการสทา มายากุเขนทุ่เวกเกนทุอย่าจะวิทธิตสว่าห์จันทานโอามาสทถื่อจะเีนมันทุ่นีมันทุ่จะป่ายนาธูปบมันูจะเทวสุตตงจะมาท่ากิตเเสโนจะกันทัพโหนโรราชาชนสกุลอากูปันจะสีโเจวะติมพระรูสเวชสาเอเตจันตีจะราชาโนกันทภาสารชุพิมมทธมนาอิกรมมิคุนาสมิติวานางอัฐคูนัสานาคาวิสาราสารชกากมภาสา กัมภรสัตราอาคูปายคาสัญญาติพี่ยามุนารัตตะทัตตะรัฐาจารอาคูนาคายัสนโนเอราวันโนมหานาโคสุว่าฆ่สมิตินวนาเยนาค่าราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักกิวิติสุจักคูเวหายาสาเทวนาวัชชาปตานสิจราสุปนาอิติเตสะนามางอภยันตธานาค่าราชานมาสิสุปนาโตเขมมะมากรสิพุโตสนาหะหิวใจหิววะอุปะ ว่หายัน,นะานาคาสุกนาสรามากักการสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอส,สุตราอส,สุราสิตาปาตาโรวะสาวะเสติที่มันเทาให้ส,สันนิานรัญชามหาวิสมาอสุราทานเวคะสาเว,าาวปจิติสตุจิตตมหาราโถนภูจีสหสะตัญจะพริปุตานะสาสเพวโรจนามกาสันนาหิตังว่าพระฤนะาษีนั้นาหะราหุพัทธม์กาขบงสมายุพัทธา จะมาโยธานิพพัตธังเตพิคุนางสมนิสติง์วนังอภูจัตเทวาปัตวีจัเตโชวะโยจธาเขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะรักษาสหเมตตากรุณากยิกางอาคูเทวายสัสสิโนทัศเสติสุธากายสัพเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาพันโตสัสสิโนโมถ้มานาภิกคามงพิคุนางสมนิสติง์วนังเว็นตูจะเทวาสาลีจะตสมาจัตถเวยะมาจันทัสุฟันวิสาเทวาจันทัสมากูปุรักิตา เสืานิสาเทวะสุ่อมยคอกูปุระกิตตานัคตาณิปุระกิตตวาคือมันทวราหาวาสุนังวสดุุสโคฟัาบุรินททโททัศเสตสตากายสเพลานาตตะวานินอิติมตัวชุติมตัววันนาตัสศินุามานาพิการมุพิคุณสังติวนา อาถาภูสะภูเทวชราภักดิ์ศิขาดิวยอาอริทักกาจะโรชาจะอุมมาบุพานิทานสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุโรยเจตเรอาภูอาภูวสาวเนสิโนทัศเิทษสตากยาสัภินานัตตะวานิโนอิทธิมาตุลชุติมันุลวนาตุลสัจสิโนโมทัมนาปิต in ังชุติจุนังโสตุจุนังสมานามหาสมานามนุสส สาอน่เสร็ตมากิตาปัตปุสิกาอากูมโนปัตุสิกาอัถาภูร่าดูเทวาเยจะโรหิตาวาสินโนปรารัามหาปรารัาอากูเทวายศสินโนแทสเสเทสทากายาสพพนานาตตะวนิโนอิท,ทิมันตุชุติมันตุวนาะันตุยัสิโนโมทเมานาภิคามุทุกูนางสัมิติวะนางสุข,ขากะรุมหารุนาอ อาคูเวฆะนาสาสหาโอทาตาคายหาปามุขาอากูเทวาวิจักขนาสาตาหะารักชาวิสักกายะเยาสศศิโนทนายังอาคาปัจจุนโนโยติสาพิวสติท่านเสต,เตสตากายาสะสภีนานาตตะนินโนอิพิมตุโสจติมันโตวนาบันโตวิศศิโนโมทามนาอภิกรรมูพิกคุนังสมิติีว่นางเขมิตาสิตายามากัตติกาจ่ายยศศิโนสัมพิตะการามาเสทธาจุตินามาจะาอาสาวา นิมมาแล้วแต่โนอาคุปปะถาทูอะริเนมิตาทัศสิสตากายัสพีนานาตะวันิโมอิทิมันตุชุติมันตุวันนามันตุสัีินโมตาตมนาภิกามุภิกขุนังสมมิตริเนา เกเตเพิมพกายาสัพพินานาต่าวนิโนนามัณยอวีวะอาคันจุงเยจันเยกะสิสาสหะบาวุฒาชาติมักคีระโอคตินนามนาสวะท่าเกีมูข้าตระงนากันจตวังอสตาติตัสุภระรามาพระมตโตจาบุตราอิทิมเตสหะสันนังกุมารุติโสจ่าโสภัคขะสัลิตินุนางสหัสัสละสหั สหัสสะพระหัสมโรกานังมหาพระหัมาทิติทันติตปปัตโตชติมันตัวพิสมากายโยสัสสิโสทัศเสตระอิสระอังกูปเจกะวสวาทิโนเตสังจะมาัจฉตัวอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพยพิคันเตสินเตเตเวสพ,พระรามาเกมาละเสนะอภิกรรมิทัสสะ กนหาสัมันที่ยังเอธกนหาถะพันถะเราเกนฑนพันธะวัตถุโกสมันตาปริวาริถะมาวุภุมิจิตถะโกจินัอิติถะมหาเสนนักนหาเสนนังโอเคเซยิปานินา ตารามาหันจะสรังกตวนาเพระวัยงยถายปวุสโกมีโคทนาญโยตุสาวิชุโกตัทางโสปจจุทาวติสังกุตุอสยงวงสิตัญจะสรพังอภิญายาวิวัคตนาวณาวักคุมาตัตัวมัติยะศถาสาวกเกสารเตระเนเทวมาลเสนาพิจันตายตุชินาธาพิทาโวเตจะอตัตตปมังก,กาลงสุตวาพุทธสศาสนา วีตาราเคหิปกามุในสังรมปีอินเชยุสพเพวิเชตตสังขามาพยาติทายุสสินโนโมทันติสาผู้เตหิสาวกาเตเชนีสตาติหกอุสวดจุลราชยปารกรละโมเมพุทธเตชสารัตนาตยั่งทำพิการเตชาประสิทธิประสิเทวานารายณ์ปารเมสุลาสิทธิ พระรหัสมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรพกาสมุทาภูตังคังคาจะสัพพรหัสมาชัยะปรสสิทธิพระวันตุเตชัยาชัยะธารณีธารณีอุทธิอุทธีินัติทันตีชายาช้ยาผลตตุลมิไสลันใสเสนนาเมรุราชวราันชีชัยะชัยาคัมภีรโสภีนาขนาภีปิศาจะพูธการีชัยาชัยะทุนิมิตตารุขีชัยาชัยะสินทีสุธาทามนาุขชา ชายะชายาวรุนามุขขันสาราชายะชายะจัมปาทินาขากุลคันเถชายาชายาคัจฉะุคนนตุรงสุขาราผู้ชงสีลพระยาขาทีปาชายะชายะเวรุณะมุขขัยาตาชิตาชิตาเสนาลีปูนาสุทธินราตีชายะชายะสุขาสุขาชีวีชายะชายะธรณีตะเรสถานชายะชายะชายะธรีนีสัตติงสถานชายะชายะมังกราตัญญาพระวกีชายะชายาเวรุ วารุณนนาเกี่ชัยยะชัยยะรักถาศิสุรักผูชาติเตชาชัยยะชัยยะพระหะเมฆทคณาชัยยะชัยยะราชาทีราชาชัยชัยยะชัยยะปภวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกัพุทธสว่งชัยยะชัยยะมหิสุรหารุหารินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรัคคชัยยะชัยยะนาโควิรุกโควิรุกโขจันทิมารวิยินโพจันเนเวนะเตโยจักขูเวโรวารุณโอปิจัก อักขิวายโยจะกวาชุนโหภูมารุทัตตะรัตโกอัฏฐาระสามหาเทวาสิทธิตาปัสสอตทโยอิสิโนสาวกกาสักพาชยะรามูผูวันตุเตชัยะธโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยะกังเอเตนะชัยะเตเชนะชัยะโสธีผูวันตุเตเอเตนะพุทธตเตเชนะโหตุเตชัยะมังคังชัยโยปิภูรตสันสิริมัตุเอยังมารัสัจจกปติมันตุกราชโย อุโคโสยัมโพที่มันเีขององทิตาชชยะตถาระหัสมคณามหิสิโลชโยปิพุทธศาสดิมัตโตอยมารสสะเจปปิมัตโตปราชาโยอุโคสยัมโพที่มันเทขององ์ทิตาชัยยตาาาชาย,ย,ยะ ตถาอินท่ขณามหิสีโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายัมารัสสะจปาติมัตโตปราชโยโกสยมโพธิมันเตปโมทิตาเจยะตถาเทวคณามหิสีโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายัมารัสสะจปาติมัตโตปราชโยโกสยมโพธิมันเตปโมทิตาเจชะตาเจยะตถาสุปันนคณามหิสีโน ชายโยปิพุทธศาสีมาตอยามาสัจปาปิมตุปราเชโยโอโคเสโอโโคสยโพที่มันเตปโมทิตาเชยตตาตาตาณาข้าข้านามอหิสิโยชายโยปิพุทธศาสิมาตอยามาัจะปาปมโตปราชโยโอโคสยโผที่เรียกมัน ปโมทิตาชัยยะตถาสภะอะหะมัคคนามหิสีโนใช่จันตัวปุถิยาโมเรศกยานังนั้นที่วัฒนลองเอวังตะวันลัชโยุยชยยะสุเชยยมังคติอสัยลักษิตรัตน์เนศเสพปะทะวิโตกะเวอภิเสธีสัพพะพุทธานังอคักปะโตปโมทติสุนักขตังสุมังคตังสุปะพาตังสุติตังสุขโนสุขถุตัวจะสุยิสฐาน พระหามาจาวิสุป,ปัทถกินังกายกรรมวังวาจากรรมังปัทถกินังปัทถกินังมนุกรมังปรมิเตปัทถกินาปัทถกินานิอัตตวานารพันติเตปัทถกินีเตอัทธารฐาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสน,นอัโรคาสุขิตาหุทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพโตเยเทวะอสเมิงฐานเนียทิขตาทีชายุตตาสัตยาหตุสุขิตาโหุตุสัพพทารักขันตุสัพพะปัตตางตานังรักขันตุชีนน่าสังสนายกาจิปัตทานาเตสังภะสเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตะกาเรปเวสันตุปวสันตุวสังวสาวรากาลุคาจุปัตถวาเนสังนิวาเรนตุแจสัพพทาสุขกาสุขัง กายาสุขังจิตตสุขังอรันตุยะถาระหังเจ็ดวสุธรรมะนิยมตานิยมสุตังเอวันเมสุตังเอกังสเอวันเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสาวัติยังวิหรารติเชตวเนอนากะปินทิกะสะอารามตัตระรโขพระขวาพิขุอมนเตสิพิกาวตรติตถา พระทันเตปีเตพี่ปูกเากวัดตัก็จะสูงสูงพขากวบาเอแตทพระอคจจะ อุปาทานวาพิคเวตถาก็ะนังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจติตั้งตถาคตัวอภิสัมพุจติอภิสมีจติอภิสัมพุจตวาอภิสมีตวะอจิคติเทีเสติปัญญะเวติติปัญถาเวติวิบารติวิปัจติอุตานิกะโรติสเปสังขารานิจติอุปาทานวาพิขเวตถะก็จะนังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราตุขาติ ตังตถาคตัวพิสัมพุชติอภิสมีชติอภิสัมพุชตะวะภิสมีตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันถปิติวิบารติวิปัสสติอุตานิกรติสัพเพสังขาราทุกตติอุปทาวาพิฆเวตถาคตนาอนุปทาวาตถาคตานั่ทิตาวาสานตุธรรมะิสตาธรรมะนิยมานตาสัพเพธรรมานตาติตังตถาคตัวพิสัมพุชติ พิสามิสติอภิสัมพุชัตวาพิสามีตวาอาจิกาติเทเสติปัญญะเปติปันถะเปติวิวาลติวิปัจจิอุตานีกะโรติสัพเพตมานัตตาติอิธัมโวจะภะคะวะอัตตมะนาเตปิขุภะคะวะตูปสีตังอภิมันติเติแก่บสุพัทเธกะรัตตะคถาอัตีตังนานะวาข้าเยยะนาปติกังเขนะขะตามบุคคลไม่ควรติดตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเรื่อะไรและไม่พึงวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติปัมปะยิณันตังอัปปัตต จะนาขต่างสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนัญโยจะธรรมโมธรรมมังตตะตตะวิปัสสติอาังเีรังอา,าปปังกบังตังวิทะพามานุพารุหาเยผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่องอเงี้ยงขดแกนของคนผู้องค่ณอาการเช่นนั้นไว้เจวะกกิจปาตะปังโกชินยามรารณาสุวี ความเพียรเมไิ้ต้องทําในวนันนี้ใครจะตาใครจะรู้ความตายไพรผู้นี้ในฮินโนสงังฆารัเนเตนะมมหาศีนะมัจจุนาเพราะการพัดเพียงต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารมาตาปินาหรัตต์มาตันทิตังตาวิพัตเ,พเทกะรัะตโตติสันตัวจิคเตณวุณีวุนีผู้สงบย่มก่อรียกผู้ม,มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกจทานทั้งวันทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงแบเดียวก็น่าชม ก้าบวสวดธรรมะสังเวคปัจจะเวคณะสัเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจแล้วรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วแต่ไปมีแล้วหายไปสัเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก็บแจกติดไปไปสเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ทนไม่ถือว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา อัฐุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนเอา่าสังมายาไม่ได้ตับพังอันเราจะเป็นตายเป็นแท้มรณะปาริโยปาริโยสานางเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายถึงที่สุดชีวิตต่างเมอันนิยตัางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอันนิยต่างคมตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จสังเวทอายังกายอยู่อาจจะรังร่างกายนี้ไม่ต้ตั้งหมู่นาอัปเปตวิญญาณวิญญาณโนขันปัสจัจวิญญาณ ถุงทัดโทอันทิ้งข่าเสียแล้วอทิเศษสติจนานั้นาทาปฏิวินซึ่งแห่งดินการิงข้ารังอีว่าประดุดังท่านมาได้ท่านฟืนนี่และถังหาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิจจาว่าตสังขาลาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาทาวายะทำไม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิยฉันตุขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสสงวูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบแล้วครับสังขารทั้งหลายยามเป็นสุข ย่างยิ่งสัตเปสัตตามารตันติจากสัตว์ตงหลายทั้งพวงกำลังจะตายมารินสุจากมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่ที่ว่าหังมาริสามิเรากำลังจะตายอย่างนั้นเช่นกันแัตทิเมเอตแสงสยโยความสงสัยในความตาย,น,น,ยนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยสิบบทสวดเมตตายอย่างจริงจิ จางจินจิอุสลังกังบังสเพหิพระเตหิกระตังบุญยังนงอนุโมทันตุสุนันตุพูนตุเยเทวะอาส밍คาเนียทิกตาติกายุกาสรัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาะวุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขะวุจันตุสเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขะวุจันตุสเพยยติกาสุกิตาหุนตุทุกขะวุจันตุสเพปิสาสเพยาัาขะสเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขะวุจันตุสเพยอริยุป สุกิตาหุ่นต hey ุทุกขามงจันต well. ุสัพเพนักขตาสุกิตาหุ <S S ่นตุทุกขามงจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุ่นตุทุกขามงจันตุสัพเพสมาเินังสมิชนตูโมสิบิอ็ดบทดูชาหลวงบท่วนโมโพธิสัตว์อากันติมายาอิติปะกวานโมโพธิสัตว์อากันติมายาอิติปะกวานโมโพธิสัตว์อากันติมายาอิติปะกวาสิบสองบทปฏิทานคาถายาติ ยาเทวตาสันติวิหารวาสสนีถูเปยคาลีโพที่คาลีตาหินตาหินตาทำบมาทานีนะพระวันตุปโพธิตาโสาติงกะลุงเตถาพิหาระมัทเรเทราจัมวชานวากาจับพิขัลวสารามิการานะปฏิอุปสากาขามาจากเทสานิเข้ามาจากอิสาราสัมปานะภูตังสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้เชยปีจอันทัสัมพวะแสงเสทาชาตาอัตวุปป สัพเพปิทุกสะการรนตุสังขยัจตุจิรังสตังธโมรมัดฆราตบุฆราสังโฆหตุสมครโวะถ่ายยจาหิตายะจ่าอมิระลติสตัตโมสัพเพปิธรรมจาริโนวิถิสัมปาปุนยามะธรรมอริยปวีติเตปัสสนาหุตุสัพเพปิปาณิโนพุทธสาเสนสัมมารังปวีฉันโตกาเรเทววัสตุวัตถิภาวายะสัตานังสมิทัง เนตุเมทั้นิองมาตาปิตาจะอัตรังชังมิจังรักขันติปุตตะการเอวังธรรมเมนาราชโนประจังรักขันติเวททางสิบสามบท เทวตาอุญญาโชชนะคาถาทุกขปัจจ e. ารแตนิทุกขาพยาปัจจารแตนิพยาโสกปัตตาแตนิโสขหุนตุสเปปิปานิโดเอตวาวัตาจะตามิหิสัมปะตามุญญาสัมปะทางสเปติวานลโมทันถุสัพพสัมปติสิทิยาทานังข้าตัณตุสัทยาเขียนรักถุสัพพธาภาวนาพิริตาหุนตุขั้นุเทวตาคาตาสิบสี่โมเสบังคนคาถาหุนตุสัพพังสุมังคะรัง ลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุนต nope totally ิโหนตุนิรันตระโหนตุสัพพังสุมังฆะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุนติโหนตุนิรันตระโหนตุสัพพังสุมังฆะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโหนสุนติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระรักบารปฏิการจะยังพระลัง อรันตานันจติจีนะละขันพันธมิสัพพสุสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจติจีนะละขันพันธมิสัพพสุสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจติจีนะละขันพันธมิสัพพสุสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจติจีนะละขันพันธมิสัพพสุสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจติจีนะ รขันพัมตสัพพสูสเพพุทธาพรตตาปจิกานันจะยังพละงตนันจะตีชนะรขันพัมตสัพพสูสเพพุทธาพรตตาปจิกานันจะยังพละงตนันจะตีชนะรขันพันธมสัพพสูสเพพุทธาพรตตาปจิกานันจะยังพะงตนันจะีนะขันมสัพพสูสเพพุทธาพรตตาปจิกานันจะยังพะงตนันจะีนะขันมสัพพสู เพ่อนาจเห็นกุศสมที่ข้าพเจ้าได้สวดสัยาบทุกบนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเข้าทยาไหวเป็นพระราชกุศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารายขอนุ่สงแห่งบุญสมทนนี้จงเป็นสภาพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าให้แข็งคาปลอดภัยจากทุกโศรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหลักงนได้อันสุบเจริญมั่นคงเป็นสัตยาช ชอบธรรมคำว่าไม่มีอดเดายวยากจนขออย่าได้มีแก่พระเจ้าและครอบครัวของพระเจ้าขอให้พระเจ้าและครอบครัวของพระเจ้ามีสมาธิิตั้งมั่นในไรทำกงสอนใอ้คงสูงหรือกุศลสมาสุนุขเจ้านำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลอีกทั้งขอเทพ่ยเทวดาทั้งหลายผู้ได้นิพพานศาสตร์ในอยู่ส่วนี้บวงศาสตรน้อมสูงอนุภาพแห่งมงคลไม่สูงวัตถุมงคลพิพิธายาสุทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสี่ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ ได้ดึงฐานลภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานงิผลให้เป็นสิทิมงคลแกู่้ครอบครองในบุชาทุกการเทอสาธุ